เราไม่สบายใจเลยที่ต้องทำตามคำบอก มันเหมือนกับว่าเรากำลังทำลายเขาทางอ้อมอะ
ทำไมหมอชอบทำคลิปให้ความรู้แบบไม่ทำคลิปขายโปรไปเลยมันได้เงินง่ายกว่า
คือผมว่าการรักษามันไม่ใช่การขายสินค้านะมันไม่ใช่ว่าของที่ถูกกว่าจะดีกว่า เราไม่ได้ดึงดูดด้วยของที่ถูกกว่า แต่เราดึงดูดด้วยผลลัพธ์ด้วยคุณภาพ ซึ่งภายใต้ผลลัพธ์และคุณภาพนั้นน่ะมันไม่ใช่การที่เราเนี่ยยื่นถุงหนึ่งถุงที่เต็มไปด้วยยาแล้วเอาไปเลยในราคาที่ถูกกว่า คือผมว่าการทำแบบนั้นนะครับ มันเหมือนการขายสินค้าเหมือนเมนูสปานะ สุดท้ายเนี่ยโลกของวงการคลินิกมันจะเปลี่ยนไปว่าขอทำ A หน่อยครับ ขอทำ B หน่อยครับ ขอทำ C หน่อยครับ ซึ่งถามว่าเราในฐานะแพทย์เราอยากทำแบบนั้นไหม ถ้าเป็นแพทย์ที่ไม่ได้คิดอะไรก็อยากจะไม่ได้คิดมากใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมอ่ะ ผมและทีมแพทย์ DSK ทุกคนอ่ะ เชื่อว่าเรามี mindset เดียวกันคือ เราไม่สบายใจเลยที่ต้องทำตามคำบอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เหมาะกับเขา มันเหมือนกับว่าเรากำลังทำลายเขาทางอ้อมเขากำลังเสียเงินในสิ่งที่ไม่ได้เหมาะกับตัวเอง หลายๆครั้งเราปฏิเสธเลยด้วยซ้ำถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เหมาะกับเขา ดังนั้นเนี่ยแนวทาง DSK อ่ะถ้าเห็นคือเราไม่ได้ทำเรื่องนี้เลย แต่เราพยายาม lead มาด้วยปัญหาปัญหาเหล่านี้นะรักษาแบบนี้นะ เพื่อเราให้คนไข้เนี่ยมีความเข้าใจที่ถูกต้องจริงๆ สุดท้ายครับเวลามาเริ่มรักษาร่วมกันเนี่ยมันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยได้รับผลลัพธ์ที่ดีจริงๆครับ